เนื้อคู่ บุพเพสันนิวาส ความรักนั้นย่อมเกิดขึ้นด้วยเหตุสองประการ คือด้วยการอยู่ร่วมกันในกาลก่อนหนึ่ง ด้วยความเกื้อกูลต่อกันในปัจจุบันหนึ่ง เหมือนดอกอุบลและชลชาติ เมื่อเกิดในน้ำย่อมเกิดเพราะอาศัยเหตุสองประการ คือน้ำและเปลือกตมฉะนั้น คู่บุพเพสันนิวาส คือการได้เคยอยู่ร่วมกันในอดีตชาติ จนส่งผลให้ได้เป็นคู่ครองกันในปัจจุบัน ซึ่งส่วนใหญ่จะคิดว่าเคยอยู่ร่วมกันเป็นสามีภรรยาเท่านั้น แต่แท้จริงแล้ว บุพเพสันนิวาสหมายถึงการที่อาจได้อยู่ร่วมกันในฐานะอื่นก็ได้ เช่นพี่กับน้อง พ่อกับลูก แม่กับลูก ครูกับศิษย์ นายกับบ่าวเป็นต้น มีความเห็นสอดคล้องกันทำให้อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข เนื้อคู่ คือหญิงและชายที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน เป็นสามีภรรยากันมาก่อนในอดีตชาติ คู่ครอง คือหญิงและชายที่ใช้ชีวิตร่วมกันเป็นสามีภรรยากันในชาติปัจจุบัน คู่กรรม คือหญิงและชายที่ใช้ชีวิตร่วมกันเป็นสามีภรรยา แต่มักไม่มีความสุข เนื่องจากการมาอยู่ร่วมกันนั้น เกิดจากวิบากของกรรมที่ทำร่วมกันที่มีต่อกันมาส่งผล เช่น อาจเคยทำบาปร่วมกัน หรือเคยเป็นศัตรูกันมาก่อนเป็นต้น คู่บารมี คือเนื้อคู่ที่ได้ติดตามกันมา ส่งเสริมกันและกันในทางที่ดี ได้ใช้ชีวิตร่วมกันในฐานะสามีภรรยาร่วมกันนับชาติไม่ถ้วน และจะติดตามกันต่อไปจนกว่าจะสามารถหลุดพ้นจากวัฏสงสารได้ มักใช้คำนี้กับพระโพธิสัตว์ที่บำเพ็ญบารมีกับเนื้อคู่ลำดับที่หนึ่งที่จะได้เป็นคู่ครองกันในชาติสุดท้าย เหตุแห่งการได้อยู่ร่วมกัน ดังที่พระพุทธองค์ได้แสดงเหตุ ที่ชายหญิงได้รักและได้เป็นสามีภรรยากันนั้น มีสองปัจจัย คือการได้อยู่ร่วมกันในกาลก่อนหนึ่ง การได้เกื้อหนุนกันในชาติปัจจุบันหนึ่ง เนื่องจากวัฏสงสารยาวไกล จนหาจุดเริ่มต้นและที่สุดไม่ได้ หญิงชายแต่ละคนจึงมีเนื้อคู่มากมายเป็นแสนคน แต่ละชาติที่เกิดมาก็อาจได้พบเจอเนื้อคู่หลายๆคนพร้อมกัน หรืออาจไม่ได้เจอเนื้อคู่เลยสักคนก็เป็นได้ กรณีที่ไม่เจอเนื้อคู่เลยนั้น หญิงชายนั้นก็อาจมีคู่ได้กับบุคคลใกล้ชิดที่ได้เกื้อหนุนกันในปัจจุบัน ซึ่งเมื่อได้เป็นคู่กันในปัจจุบันแล้ว หญิงชายนั้นก็จะได้เป็นเนื้อคู่กันต่อไป คู่บุพเพสันนิวาส ภิกษุทั้งหลาย ถ้าภรรยาและสามีทั้งสอง พึงหวังพบกันและกันทั้งในปัจจุบันและในสัมปรายภพ ทั้งสองเทียวพึงเป็นผู้มีศรัทธาเสมอกัน มีศีลเสมอกัน มีจาคะเสมอกัน มีปัญญาเสมอกัน ภรรยาและสามีทั้งสองนั้น ย่อมได้พบกันและกัน ทั้งในปัจจุบัน ทั้งในสัมปรายภพ ภรรยาและสามีทั้งสอง เป็นผู้มีศรัทธา รู้ความประสงค์ของผู้ขอ มีความสำรวม เป็นอยู่โดยธรรม เจรจาคำที่น่ารักแก่กันและกัน ย่อมมีความเจริญรุ่งเรืองมาก มีความผาสุกทั้งสองฝ่าย มีศีลเสมอกัน รักใคร่กันมาก ไม่มีใจร้ายต่อกัน ประพฤติธรรมในโลกนี้แล้ว ทั้งสองเป็นผู้มีศีลและวัดเสมอกัน ย่อมเป็นผู้เสวยกามารมณ์ เพลิดเพลินบันเทิงใจอยู่ในเทวโลก ข้อความที่มาจากพระไตรปิฎก ขอความสุขกายสบายใจจงบังเกิดมีแด่ญาติธรรมทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับฟัง บุญรักษาธรรมรักษา วาสนาดี ทุกท่าน ทุกคน เจริญธรรม บรรยายโดยธรรมธาดา พระวัชระ จารุวัณโณ วัดสะเตยใหญ่ ตำบลหนองทรายขาว อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี